สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องหลานยายบัว Channel จ้าพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาขอเลขขอเบอร์พี่น้อง วันนี้จะพามาขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียนนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่หม่องเขาเจ้าพากันมาของวดที่แล้วถูกหลายงวดแล้วจ้ะพี่น้อง ถูกหลายงวดแล้วนะจ๊ะหม่องนี้มาสิพาเบิ่งผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ให้ได้ลาภให้โชคได้ลาภหมดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อนี่มาเบิ่ง มาดูด้วยกันพอได้เห็นเลขหยังก็บอกหน่อยเด้อนี่เอาเห็นเลขอะไรจังมีสองมีหนึ่งมีแปดนี่แหละอืมมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ตะเคียน แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองเพิ่นหน่อบักง่ายพี่น้องผู้ใดเข้ามาพอแล้วก็ให้ได้โชคให้ได้ลาภหมดสุคนเลยจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆอืมจ้ะขอได้เด้อเจ้าแม่เอ้ยลูกหลานขอหลีกขอเบิกให้ถือเลขถือเบอร์หมดสุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งเห็นแล้วก็ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้ออืมผู้ใดเห็นเลขหยังก็บอก พิมพ์เข้ามาบอกหน่อยเด้อจ้ะมาสับหน่อไม้เลยมาพอพอดีพี่น้อง ก็เลยแวะมาขอหวยก่อนงวดที่แล้วเขาเจ้าพากันถือบ่ได้มานำเขาเจ้า ไม่ได้มาด้วยไปเก็บเห็ดอยู่พี่น้องงวดนี้มีโอกาสมาก็เลยได้มาก่อนย่านหน่อไม้หมดแล้วย่านบ่มีคนมานั่นก็จังสิมีแปดอีกแล้วเนาะบาดก็จังเลขแปดเลขหยังไปสั่นล่ะหนึ่งแปดข่อยเห็นหนึ่งแปดพี่น้องเห็นเลขหยังกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออืมก็เฮ็ดหม่องให้เราอยู่อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็สาธุเอาเด้อเพื่อถือสาธุเอานี่เขาจะมาขอเห็นบ่อืมเขาก็มาแก้บนกันเห็นไหมเขาถูกกันทุกงวดเลย บางคนก็ถูกเกือบทุกงวด เห็นแต่เขาบอกสู่ฟังพี่น้องมาเบิ่งเขามาเบิ่งเอาผู้ใดตาดี เห็นแล้วก็ให้โชคให้หมานเด้อจ้ะเบิ่งสุดเพิ่นนี่มีกุมารนำเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งพามาดู เอามือข่อยคือสั่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยมือข่อยสั่นนี่พี่น้องมาเบิ่งเขามาแก้บนกันนี่ค้อนหนึ่งนี่ที่ขยค้อนแม่ตะเคียนนี่นี่ต้นพริกก็มี พี่น้องเบิ่งเอา ย่างไวโพดบ่วะเบิ่งเด้อ นี่จะเห็นบ่ ของเล่นเขามาแก้บนพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ของเล่นก็มีเอานั่นเบิ่ง ผู้ใดตาดีเห็นเลขก็พิมพ์มาบอกเลยเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดเห็นเลขหยังก็พิมพ์มาบอกหน่อยจ้ะ อืมใครเห็นเลขหยังก็พิมพ์มาบอกหน่อยเด้อ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ ฝันได้เลขเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามา มาส้มแล้ว อืม อืม เอื้อนกันลงมาแล้วบาดอู้นั่นปู อยู่ข้างเทิง จ้ะ อืมมีแต่ต่อตะเคียนต้นตะเคียนนี่พี่น้องนี่เขามาเฮ็ดนี่ อืม ต้นตะเคียนเขาขุดพบอะไรนั่นน่ะ มีแสงแวบๆตรงนั้น เห็นบ่พี่น้อง อืม เห็นบ่เห็นเหลี่ยมๆบ่นะ ทองทองหน่อย บอกเลขเด้อบอกเลขข่อยตินี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง อืม บรรยากาศอยู่ใต้เขาพี่น้อง อยู่ใต้เขามาสับหน่อไม้ก็เลยมาพอ พี่น้องนี่เห็นบ่ใหญ่อยู่เด้นี่ เขาทำไว้อย่างดี เห็นบ่ เอาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ แต่ว่าข่อยเห็นเดี๋ยว ข่อยยังคล่องใจหม้องนี้อยู่ คือจั่งเป็นเลขย่างมาข่อยสะดุดตาพ้อเด้อล่ะพี่น้อง สิโชคสิหมานนำข่อยบ่เบิ่งเด้อเบิ่ง จักก็เบิ่งจั่งใดล่ะเลขก็ได้ อืม แม่ตะเคียน พี่น้อง นี่ไปคล่องใจหม้องนี้พี่น้อง นี่คือจั่งมีเลข ก็ได้เห็นเลขหนึ่งเลขสองเลขแปดคือข่อยก็เบิ่งเอาเด้อนี่ งวดสิมานี่ เบิ่งเอาจ้ะ นี่ โฟกัสตรงนี้ เบิ่งให้จบ นี่จ้ะเบิ่งเอาบ่น่ะ เบิ่งเอาเด้อ อืมก็ได้เห็นเลขเห็นเบอร์ อืม ใครโชคลาภกับพี่มาบอกได้โชคได้ลาภกับพี่มาบอกเลยเด้อจ้ะเด้อเอาละ พ้อกันใหม่ไผได้มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าๆนะจ๊ะ มื้อนี้พามาขอเลขพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีจ้า